เรามาเริ่มทำคอหมูย่างกันเลยค่ะ เราใช้ค้อนนะคะ ทุบเนื้อ ทุบให้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทุบให้ทั่วๆเลยนะคะ พอทุบทั้งสองด้านทั่วแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูไปหมักกันค่ะ ไปดูวิธีการหมักกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการหมักหมูนะคะ แล้วก็นำกระเทียมมาโขลกนะคะ โขลกพอหยาบๆพอนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ส่วนผสมของ การหมักนะคะ ก็จะมีกระเทียมโขลก ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงทำน้ำซุปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายดีนะคะ เราก็นำเอาซอสของเราเนี่ยลงใส่หมูนะคะ แล้วก็ขยำขยำให้ซอสมันเข้าเนื้อหมูนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแรปพลาสติกนะคะ แรปไว้แล้วก็ทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ หมูของเราหมักครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาย่างด้วยเตาถ่านกันนะคะ นี่ค่ะ พอไฟร้อนดีนะคะ เราก็จะนำหมูของเราเนี่ยเอามาย่างนะคะ ขณะที่เราย่างนะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาเมลลาร์ดนะคะ ก็คือการเผาไหม้น้ำตาลที่อุณหภูมิสูงนะคะ จะได้สารเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ย่างจนให้หมูสุกเลยนะคะ สุกแล้วก็จะได้สีสวยประมาณนี้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ คอหมูย่างแสนอร่อยค่ะ